안녕 친구들 สวัสดีครับ พบกับ Arthopotena'Art กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามารีวิวลิปสติกจากแบรนด์ โฟร์ ยู ทู นะฮะ ครั้งก่อนเป็นการรีวิวของสีพี่ Feonalita นะฮะ ครั้งนี้เราเลยจะมารีวิวใหม่อีกนะฮะ กับวิธีการทาที่เราใช้ในการทาอยู่นะฮะ แชร์เทคนิคการทาลิปนั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เป็น Kiss Me Harder หมดเลยนะฮะ สามตัวนะฮะ เป็นสีพี่ Feonalita นะฮะ สีพี่ nobluk แล้วก็สีพี่ cinnamolgal นะฮะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ สามสีนี้นะฮะ จะมารีวิวให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ไปเริ่มที่สีแรกกันเลยนะฮะ ก็ทาอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนอกกล้องเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลที่เข้มกว่านี้นะฮะ อันนี้มันดูเป็นน้ำตาลส้มๆนั่นเองนะฮะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่งเข้ากับสายฝอมากเลยนะฮะ ก็นี่ก็คือสายฝอที่เราแต่งไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะมาทาสีพี่ Feonalita กับสีพี่ nobluk ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็ดปากแป๊บหนึ่ง สีพี่ชินนามอนเนี่ยเป็นสีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ที่ลองไปเมื่อกี้ สีพี่ Feonalita เนี่ยเป็นสีเบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ นะ เป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะ แต่จะทาให้ดูทั่วปากเลย โอเค นี่ก็คือสีของพี่ Feonalita นะฮะ มันก็จะแบบแดงเบอร์กันดี้แซบๆหน่อย ดูเป็นสาวแบบสาวม่านสาวแรงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้แบบฟันขาวขึ้นแล้วก็แบบดูแซบลืมนะฮะ จริงๆแล้วสีในกล้องเนี่ยอาจจะเพี้ยนจากสีจริงไปค่อนข้างมากนะฮะ จริงๆแล้วมันจะออกม่วงก่ำๆนะฮะ ม่วงแบบม่วงแดงก่ำๆเหมือนไวน์เหมือนไวน์อะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าในในกล้องมันจะออกเป็นสีชมพูแป๊ดๆหน่อยเนาะ ก็นี่ก็คือสีของพี่ Feonalita นั่นเอง โอเค สีถัดมาที่เราจะทานะคะ เป็นสีพี่ nobluk นั่นเองนะคะ สีจะออกชมพู ตุ่นๆหน่อยฮะ เบอร์สียี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองนะฮะ เป็นสีนี้เลยชมพูตุ่นๆนะครับ สีพี่ nobluk เดี๋ยวจะมาทาให้ดู สีก็จะประมาณนี้นะครับ ของพี่ nobluk นะ จะออกชมพูตุ่นๆ แอบนูดหน่อยนิดนึงนะ แต่ว่าเราทาแล้วแอบรอย ต้องผสมกับสีอื่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาผสมกับสีอื่นให้ดูกันว่า ว่าสามสีผสมกันออกมาแล้วจะได้สีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ นี่ก็คือเทคนิคการทาของเรานะ ไปดูกันดีกว่า อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาผสมสีของพี่ Feonalita กับพี่ Cinnamon นะฮะ ก็จะกะประมาณเอาละกันเนาะ ก็แบบใครอยากได้สีอันไหนมากกว่ากัน ก็เอาสีนั้นให้เยอะกว่านะ ประมาณสองต่อหนึ่งนะ ก็เราอยากได้สีน้ำตาลมากกว่า เราก็จะใช้สีน้ำตาลเนี่ยสอง ส่วนสีพี่ Feonalita หรือสีเบอร์กันดี้แดงๆงี้ก็จะผสมแค่หนึ่งอะไรอย่างงี้นะ ก็จะมาลองผสมกันเลย นี่ก็คือเทคนิคการทาของเราที่จะมาบอกกันนะจ๊ะ ขออนุญาตเบิกจานสีนะฮะ จานสีของเราก็คือ หลังมือของเรานั่นเองนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องใช้คู่กับแปรงลักษณะหัวแบบนี้นะครับ นะ ซึ่งเป็นแปรงที่ต้องลบ เอ้ย ต้องเช็ดออกตลอดเวลา นะ ต้องทำความสะอาดตลอด เพราะว่ามันเป็นลิป มันจะทำให้ กอกัน กอ ก่อกันเป็นตัวแบบแข็งๆนะ ก็จะลง หลังมือเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือประมาณสองส่วนของเรานะฮะ ประมาณ ประมาณเอาสองส่วน หนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ หนึ่งต่อสอง นะ เราก็จะมาผสมเลย คือเราอยากให้ได้สีน้ำตาลมากกว่า เราก็เลยผสมสีน้ำตาลเยอะนะฮะ ก็เอามาลงที่ปากเราเลยนะฮะ มันก็จะได้แบบน้ำตาลแบบแดงๆเบอร์กันดี้หน่อย น้ำตาลแบบน้ำตาลแดงๆ ไม่ใช่น้ำตาลเข้มเหมือนที่เคยทามาก่อนหน้านี้นะฮะ เราลองทาด้านบนด้วย ถ้าเราผสมสี matte อย่างเงี้ย เราจะต้องทำเวลาหน่อยนะฮะ เพราะว่าสีมันจะแห้งไวมากนะจ๊ะ ผสมอีกทีนึงนะฮะ เพราะว่าสีมันแห้งไปแล้วเรียบร้อย นี่ก็คือสีของที่เราทาไปเมื่อกี้นะ มันจะออกแบบแดงๆตุ่นๆหน่อย นี่ มันก็จะได้สีที่ออกแบบน้ำตาลตุ่นๆแดงๆหน่อยนะฮะ เป็นการผสมผสานสีของพี่ Feonalita กับพี่ Cinnamon นะคะ สองสีนี้ผสมกันนะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะ ตามปริมาณของเรานะฮะ หรือเพื่อนๆจะลองผสมกันตามปริมาณของเพื่อนก็ได้ อาจจะเอาสีแดงมากกว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือเทคนิคการทาของเรานะฮะ ต่อไปนะครับ สีพี่ nobluk กับสีพี่ Cinnamon นะครับ สองสีนี้นะฮะ เป็นน้ำตาลกับชมพูตุ่นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาสีพี่ nobluk สองส่วน ส่วนสีพี่ Cinnamon หนึ่งส่วนนะฮะ ผสมเลย นี่ประมาณนี้นะฮะ สีชมพูตุ่นสองนี่หนึ่งนะฮะ ลงแล้วนะ ในส่วนของที่จานผสมสีก็จะได้สีชมพูตุ่นๆที่ออกน้ำตาลนะครับ ซึ่งตรงปากนี้ก็ ถ้ามองจากกระจกข้างนอกเนี่ย มันจะติดน้ำตาลมากกว่าติดชมพูที่ครั้งก่อนทาไปนะฮะ สีนี้ค่อนข้างจะกลืนไปกับปากเราเลยนะ มันก็จะประมาณนี้เห็นเปล่า สีมันจะออกแบบน้ำตาลชมพูตุ่นๆอีกเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้ <laughs> เออสีนี้ก็สวยดีนะ ดูเป็นธรรมชาติดีไม่เวอร์วังดีนะฮะ นี่ก็คือสีพี่ Cinnamon ผสมกับสีพี่ nobluk นั่นเองนะจ๊ะ มาที่สองสีสุดท้ายนะฮะ สีพี่ Feonalita กับสีพี่ nobluk นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราจะใช้สีพี่ Feonalita สองนะฮะ สีพี่ nobluk หนึ่งนะครับ ผสมเลยนะฮะ จานสีมาสองครั้งนะครับ กับจุ่มหนึ่งครั้งของพี่ nobluk นะฮะ นี่ก็ใช้แปรงตัวเดิมในการผสม ก็น่าจะเดาออกอยู่เนาะว่ามันจะเป็นสียังไงนะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะได้สีแบบ สีแบบ ม่วงก่ำๆม่วงก่ำๆออกแนวแบบชมพูบานเย็นติดม่วงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ประมาณนี้ก็คือสีของพี่ Feonalita ก็จะ drop ลงและสีชมพูก็จะเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ก็จะได้สีประมาณนี้ นี่ก็คือการผสมผสานสีของลิปจิ้มจุ่มหรือว่าลิปลิควิดนะ มันสามารถผสมผสานสีกันได้นะ นี่ก็คือจานสีของเรา สีตรงกลางนี้ก็คือสีผสมระหว่างพี่ Cinnamon กับพี่ฟิโอนา อันนี้เป็นการผสมของพี่ Feona กับพี่ nobluk อันนี้เป็นการผสมของพี่ nobluk กับ cinnamon นะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบนึงสามารถลองผสมผสานกันดูได้ คือลิปสติกหลายๆตัวเนี่ยมันสามารถผสมผสานกันได้หมดทุกตัวเลยนะฮะ ก็ลองมาผสมกันดูเนาะ มันอาจจะได้สีที่เรารู้สึกโอเคกว่า เรารู้สึกว่ามันปังกว่าบางทีอาจจะหาไม่เคย อาจจะไม่มีในเฉดสีที่เป็นของลิปสติกก็ได้นะ อะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะได้อะไรที่มันมากกว่านะ เป็นการผสมผสานลองของลิปสติกต่างๆนานามารวมกันนะฮะ ก็ลองไปผสมผสานกันดู ไม่จำเป็นต้องเป็นลิปลิควิดก็ได้ เป็นลิปสติกทั่วไปก็ได้ แต่ว่าควรจะมีแปรงแบบนี้นะฮะ สักอันหนึ่งนะฮะในการทานะ มันจะได้ไม่ผสมผสานกันนะ ลิปมันจะได้ไม่เลอะเทอะแล้วก็ไม่เปลี่ยนสีอะไรประมาณนี้เนาะ คลิปการรีวิว โฟร์ ยู ทู Kiss Me Harder อ่ารุ่นบล็อกเกอร์นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe นะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย คนที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วย แล้วก็ถ้าหากมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ หรือว่าจะไปติดตามที่ Fanpage ก็ได้นะ ก็คลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้ไปแล้ว บาย